มาดูข่าวที่น่าชื่นชมกันบ้างนะครับ หนุ่มคนหนึ่งเนี่ยนะครับเขาโพสต์ Facebook ครับ ระบุถึงว่าตนเองเนี่ยได้เข้าไปช่วยชีวิตน้องหมาน้องแมวนะครับที่ติดอยู่ภายในบ้านนะครับ เนื่องจากว่าเกิดสถานการณ์น้ำท่วมนะครับ หลายคนเนี่ยเอาสัตว์เลี้ยงที่ตัวเองรักเนี่ยออกไปไม่ทันนะครับ หลายคนก็ขนของหนีน้ำท่วมกันไปนะครับ แต่คนคนนี้เนี่ย วิ่งเข้าหาน้ำท่วมครับ ถึงขั้นที่ว่าดำน้ำไปเปิดสลักประตูกลอนประตูนะครับ เพื่อจะเข้าไปช่วยน้องหมาน้องแมวเลยนะครับ ผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งครับที่ชื่อว่าจูจูเมริดแคทนะครับโพสต์เรื่องราวขณะที่เขาเนี่ยเข้าไปช่วยชีวิตสัตว์เลี้ยงต่างๆไม่ว่าจะเป็นสุนัขแล้วก็แมวนะครับที่ติดน้ำท่วม โดยเขาระบุข้อความครับว่าจุดนี้เนี่ยเป็นจุดที่พีคที่สุดสำหรับเขานะครับ โดยเขาเนี่ยต้องดำน้ำลงไปเพื่อจะคลำหาสลักกลอนประตู เปิดประตูเพื่อเข้าจะไปช่วยนะครับ เอาตัวน้องหมาน้องแมวเนี่ยออกมาจากบ้านหลังนั้นนะครับ ซึ่งน้องเนี่ยนั่งตัวสั่นอยู่บนหลังคาตู้กับข้าว น้ำเนี่ยท่วมจะถึงอยู่แล้วนะครับ ห่างจากฝ้าเพดานประมาณแค่ฟุตครึ่ง แล้วก็อุปสรรคเนี่ยคือทั้งมืด แล้วก็มีกบเขียดอึ่งอ่างตะขาบลูกงูนะครับ เป็นสัตว์เลื้อยคลานที่เขาเนี่ยกลัวที่สุดครับ แต่มีครบเลยนะครับ มาจ่ออยู่ตรงหน้าเขาเลย แล้วก็อีกทั้งยังโดนสังกะสีบาดอีกนะครับ กลัวความมืดใต้น้ำก็กลัวนี่ครับ แต่เขาบอกว่าคุ้มยิ่งกว่าคุ้มครับ เพราะว่าได้น้องแมวมาหนึ่งตัว น้องหมาหนึ่งตัว แล้วก็ไก่อีกหนึ่งตัวเนี่ยนะครับ แล้วเขาโพสต์เพิ่มเติมครับว่าตอนแรกเนี่ยเขาตัดสินใจว่าจะเข้าไปเอาแค่น้องแมวที่ติดอยู่ภายในบ้าน เพราะว่าเขาเห็นน้องแมวเนี่ยอยู่บนตู้กับข้าวนะครับ เพราะว่ามีบ้านหนึ่งเนี่ยขอให้ช่วยนะครับ พอพายเรือใกล้ถึงบ้านเนี่ยได้ยินเสียงร้องงิ้งๆก็คือเสียงของน้องหมาเนี่ยครับ ซุกตัวอยู่ใต้หลังคาของเล้าไก่นะครับ ปรากฏว่าถ้าน้ำขึ้นอีกหนึ่งฟุตเนี่ยก็คือจะจมทั้งหมาและก็ทั้งไก่เลยนะครับ จึงพยายามต้อนให้ออกออกมาขึ้นเรือครับ แต่ว่าน้องหมาเนี่ยว่ายน้ำหนีครับไปฝั่งตรงข้าม คือบ้านหลังนี้เนี่ยบ้านใครก็ไม่รู้เปิดไม่ได้นะครับ น้องก็เลยว่ายบนเนี่ยรอบบ้านอยู่รอบหนึ่งก็คงมั่นใจแล้วว่าไม่มีที่ให้เกาะจึงว่ายมาเกาะที่ประตูบ้านนะครับ แล้วก็โชคดีที่มีช่องตรงที่น้องเกาะเนี่ยสามารถจะดึงตัวน้องให้มุดออกมาได้นะครับ กว่าจะดึงออกมาได้เนี่ยเรือเกือบคว่ำเลยนะครับ ทุลักทุเลมาก น้ำท่วมเนี่ยเขาแนะนำเลยครับว่าหากเอาสัตว์เลี้ยงออกมาไม่ทันเนี่ยกรุณาอย่าปิดประตูบ้านมิดชิดนี่นะครับ ล็อกแค่พอกันขโมยได้ก็พอ จากเลี้ยงระบบปิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ลดลงมาเหลือแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต้องคิดคาดการไว้ หากทำอะไรไม่ทันเนี่ย แต่อันดับแรกเนี่ยอยากให้เอาน้องหมาน้องแมวเนี่ยอพยพออกมาก่อน ก็จะดีนะครับ ถ้ามีเยอะเอาออกไม่ทันเนี่ยต้องทำช่องให้น้องหมาน้องแมวเนี่ย สามารถจะมุดรอดออกมาเองได้ครับ หากน้ำท่วมสูงเนี่ยตามสัญชาตญาณของสัตว์เนี่ยจะหาที่สูงขึ้นไปอยู่ให้ได้นะครับ นี่ครับก็เขาก็ระบุเพิ่มเติมว่าเห็นหมาแมวลอยน้ำมากับตาเนี่ยเขารับไม่ได้จริงๆนะครับ เขาบอกว่าเป็นภาพที่หดหู่ใจมากนะครับ แล้วก็ระบุเพิ่มเติมครับว่าเขาเนี่ยเป็นอาสามูลนิธิปอเต็กตึง ตั้งแผนกอาสาบริการ สองศูนย์สอง นี่นะครับก็เป็นเปิดเหตุการณ์ที่เปิดเผยมาก็ต้องบอกว่าน่าชื่นชมนะครับหลายคนก็ เอาสัตว์เลี้ยงออกไปไม่ทันนะครับหลังจากที่มีเหตุการณ์น้ำท่วมนะครับคนคนนี้ก็เป็นจิตอาสาครับเข้าไปช่วยเหลือทั้งน้องหมาน้องแมวนะครับสัตว์เลี้ยงต่างๆที่อยู่ภายในบ้านซึ่งมันก็น่าสงสารนะครับถ้ามันว่ายน้ำมานี่ก็ต้องบอกว่า เป็นภาพที่หดหู่ใจนะครับเพราะว่าคนเราเนี่ยก็ไปกันในที่ปลอดภัยขนของขนกันไปแต่ว่าทิ้งน้องหมาทิ้งสัตว์เลี้ยงไว้เนี่ยครับก็ น่าสงสารมากนะครับข่าวไวไทยนิวส์ครับคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคมครับ